เอาละและตอนนี้ก็ถึงเวลาช่วงเวลาของการปล่อยรถนะครับที่ตอนนี้ผมกำลังจะทำการปล่อยเกือบๆทุกคันใครที่สนใจก็สามารถที่จะติดต่อกันได้นะครับเริ่มต้นจากวันนี้ครับประเดิมคันแรกเลยก็คือเจ้า Yamaha Xmax 300 ของผมนะครับซึ่งหลายๆคนจะทราบดีเกี่ยวกับเรื่องของประวัติรถคันนี้เนื่องจากว่ารถคันนี้เนี่ยจริงๆแล้วใช้มาน้อยมากๆเลยต้องบอกอย่างนี้ครับว่าไมล์เนี่ยเป็นไมล์จริงๆเนี่ยวิ่งไม่เกิน 3,000 โลนะครับแต่ณขณะนี้เนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงมีการ restore รถทั้งใหม่หมดทุกชิ้นส่วนนั้นต้องบอกอย่างนี้ครับว่าใหม่จริงๆนะครับรวมถึงตัวของเครื่องยนต์ด้วยครับวันนี้เครื่องคันนี้นั้นเป็นลูก 76 ที่ซิงมากๆเพราะเนื่องจากว่าตั้งแต่ทำมานั้นวิ่งยังไม่ถึง 50 กิโลเลยนะครับเรามาดูกันดีกว่าว่ารถคันนี้เนี่ยเหมาะกับใครแล้วมันสวยขนาดไหนนะครับบอกได้เลยว่ามันคุ้มค่ามากๆถ้าเกิดว่าใครชอบตัวของ Xmax ที่เป็นโฉมเก่าครับเริ่มจากอย่างแรกก่อนก็คือตัวของชุดสีนะครับตัวนี้เนี่ยจะเป็นชุดสีของตัวใหม่ล่าสุดที่เป็นสีขาวซึ่งขาวตัวนี้จะเป็นขาวของปี 2022 เป็นสีขาวที่ผมเบิกใหม่หมดไม่ได้ทำสีนะครับเป็นชิ้นส่วนที่เบิกใหม่จากทาง Yamaha Premium นะครับรวมถึงตัวของชิ้นส่วนสีดำด้วยดังนั้นเนี่ยชุดเปลือกก็คือเป็นชุดเปลือกสีใหม่หมดครับตามต่อด้วยด้านหน้าครับก็จะมีตัวของชิวหน้า ชิวหน้าตัวนี้เป็นชิวที่เป็นตัวของ pure carbon นะครับโดยตัวของชิว pure carbon นั้นเป็นตัวของ Xmax ตัวใหม่ครับผมเอามาแปลงใส่ซึ่งมันใส่กันได้พอดีเลยก็สวยดีครับ โดยรูปทรงของรถคันนี้ครับมีการจัดทรงครับซึ่งแน่นอนด้านหน้านั้นเป็นตัวของชุดโหลดนะครับของที่ร้านมีความเตี้ยลงไปประมาณ 3 นิ้วครึ่งด้านหลังครับเป็นโช้คอัพที่เป็นตัวของ Drag นะครับเป็นโช้คอัพ Drag ของ YSS ซึ่งเป็นตรงรุ่นเช่นกันทำให้รถคันนี้เนี่ยมีการจัดสภาพแล้วสวยมากๆครับจอดก็สวยขี่ก็สวยครับโดยเฉพาะด้านหน้านั้นจะเห็นได้ว่าตัวของกระบอกโช้คมีการเปลี่ยนใหม่นะครับเป็นกระบอกโช้คซิ่งครับจากแบรนด์คามูอิแค่ตัวกระบอกอย่างเดียวก็ตกเกือบหมื่นแล้วนะครับมาต่อด้านล่างครับจะเห็นได้ว่าผมก็เปลี่ยนตัวของเบรกครับเป็นตัวเบรก Radial Mount ซึ่งเบรก Radial Mount ตัวนี้ก็เป็นเบรกที่เบรกดีมากนะครับลูกสูบ 30 34 ครับเป็นรุ่น HP จากค่าย Tiones เบรกตึบๆเลย confirm ว่าดีรวมถึงตัวจานครับตัวจานก็เป็นจานขยายขนาด 300 มิลลิเมตรนะครับตามต่อด้วยปั๊มด้านบนอ่ะเดี๋ยวก่อนไปปั๊มลืมไปล้อครับชุดล้อนั้นก็เป็นล้อ CNC นะครับของแบรนด์ 7 Speed เป็นล้อใหม่เบิกใหม่เลยรวมถึงยางด้วยก็เป็นยางใหม่ครับยี่ห้อ Quick นะครับทั้งหน้าแล้วก็หลังง่ายๆเลยใหม่หมดครับต่อเนื่องด้านบนกันต่อด้านบนครับก็จะมีตัวของปั๊มด้านบนเป็นปั๊มยี่ห้อ Triones นะครับรุ่น ANB4 ตัวนี้เบรกนุ่มหนึบมากนะครับ มาแบบว่าทั้งคู่เลยทั้งด้านซ้ายด้านขวา ด้านขวาเป็นเบอร์ 17 ด้านซ้ายเป็นเบอร์ 14 นะครับ พูดง่ายๆคือสวยแล้วก็เบรกดีแน่นอน ตัวของปลอกแฮนด์ครับเป็นปลอกแฮนด์ RCB ก็ใหม่เหมือนกันนะครับ ตุ้มปลายแฮนด์ก็เป็นของคามูอิตัวปิดกระจกก็เป็นของคามูอิคันนี้ก็จะมีตัวของกระจกหลบจ่าให้ด้วยนะครับ ตัวด้านหน้านั้นจะมีตัวที่ยึดมือถือซึ่งเป็นของศูนย์นะครับ ตัวนี้ก็แพงนะฮะ ตัวระบบ สายเบรกทั้งหมดก็เป็นสายถักครับ จะเห็นได้ว่าไมล์ก็เพียงแค่ 2,731 กิโลเท่านั้นเองนะครับ มาดูต่อครับ ตัวของเบาะก็จะเป็นเบาะที่ปาดออกมาทรงสวยมากๆเลยนะครับ จากร้านหน่อยวัดด่านก็สภาพกิ๊บๆเลยครับ แล้วก็จะมีตัวของตัวอุดกันตกนะครับ เป็นงาน pure carbon ลายเป็นลาย F1 ครับ ส่วนในเรื่องของเครื่องนั้นอย่างที่บอกไปว่าคันนี้เป็นสเต็ปลูก 76 เป็นลิ้นตั้งนะครับ เปิดออกมาก็จะเห็นได้ว่าตัวของ U-Box นั้นมีเจาะเอาไว้แล้วเรียบร้อยนะครับ เป็นลักษณะของลิ้นตั้งที่พร้อมที่จะดูดสดๆ แล้ววิ่งปี๊ดๆเลยครับ จัดทรงมาสวยงามครับ ไฟเฟยครบเบาะสวยหมดเลยพูดง่ายคือใหม่หมดนะครับ ตัวของเครื่องอย่างที่บอกไปสเต็ป 76 คันนี้ก็มีท่อ GP Racing แค่ท่ออย่างเดียวก็ใบละ 23,500 บาทแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นท่อใหม่ แล้วก็อย่างที่เห็นก็คืออย่างล้อก็เป็นล้อ CNC ทั้งหน้าแล้วก็หลังนะครับ โดยรวมรถคันนี้บอกเลยว่าสภาพน่าจะเรียกว่า 95% นะครับสำหรับคนที่อยากจะได้รถจัดทรงแล้วเป็นรถที่สามารถจะซิ่งได้เลย โดยที่คุณไม่ต้องเอาอะไรไปทำเพิ่มเติมแล้ว เพราะว่าผมทำมาจบหมดแล้ว จริงๆ แล้วผมชอบคันนี้มากนะครับ เพราะว่ามันอยู่กับผมมานานมาก แต่ผมไม่เคยขี่มันเลย ก็เอาไปว่าผมจะปล่อยต่อให้กับเพื่อนๆ ที่ชอบในเรื่องของตัว X-Max ครับ ในราคาที่ว้าวแน่นอนนะครับ คันนี้ปล่อยพร้อมทะเบียนครับ ทะเบียนยังไม่ขาดด้วย เพิ่งจะต่อมา เพิ่งจะจดทะเบียนใหม่เลยก็ว่าได้นะครับ ผมปล่อยเพียงแค่ 120,000 บาทครับ 120,000 บาทกับสภาพที่เห็นทั้งหมดเลยให้หมดเลยนะครับ แล้วก็ชุดโอนครบเอาไปโอนกันเองได้เลยนะครับ ใครสนใจครับทักมาได้นะครับที่เบอร์โทรครับ 0869776899 ตามด้านล่างนี้เลยรวมถึง add ไลน์มาคุยก็ได้ก็ตามที่อยู่ด้านล่างนี้นะครับ และนี่ก็คือ Yamaha Xmax 300 คันแรกที่ผมจะให้กับเพื่อนๆที่เป็นแฟนคลับ ได้เอาไปใช้กันแบบมีความสุขครับ